ยายแจมขอมา
อะไร
ฝั่งนี้ด้วยก็ เอาไม้ โอ้โห
ไปตัวแดงไม่เล่น เฮ้ย ลุกขึ้น มันยังมาไม่หมดไก่ แล้วก้าวห่างมันดิ
ทำไมอ่ะ
ให้ไก่มันขึ้นมากินข้าว
ตามันหิว
หนุนให้ข้างใน
เดี๋ยวให้เป็ด
เป็ดมันก็กิน
โต้งไอ้โต้งไอ้นั่นเดี๋ยว
อยากเห็นไก่ชนตีกันอะ
ตีกันหน้าเละ
เมื่อกี้ลูกกาเห็นไอ้ขาวกับไอ้ ไก่อะ ตีกัน ตัวเล็ก กุ๊ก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  แก๊บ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  กุ๊ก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 แก๊บแก๊บแก๊บ ไปเดี๋ยวไปให้มา
ทำคอกวัวด้วย
เมื่อไหร่จะเสร็จ ขออีก
ยายจะไปเป็ด มือ
มันจะออกได้ป่ะนะแม่เป็ดน่ะ
ฮะ ออกได้ก็ปล่อยมันเลย
มันก็ไปบ้านพี่นาฏมันหายไป3 ตัวแล้วน่ะ
มันมาหนูอยู่นู่นหรือ
มาเลย
มันก็มา
ลูกเป็ดมันจะมาได้ไงแม่มาเร็ว
เหรอ หรือหมาได้ขาหมดอีกเลย มันมี10 ตัว 11 ตัว
มันเหลือกี่ตัวแล้วน่ะไม่ถึงเท่าไหร่
เมื่อกี้มันจิกตีนด้วย
อืม
เนี่ยไอตัวเนี้ยมันตีกับไอตัวนู้น
อืมมันเก่ง
จับได้ปะ
ก็จับดิ
จับแล้วก็ตีกันอะ
มันก็จับดิ
มันจะตีกันแล้วมันเจ็บกัน
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัย ฟาร์ม บ้านสวนด้วยนะคะ